รายการเว่านัวหัวม่วน ขึ้นโลโก้อะไรมาเมื่อกี้นี่นี่คือว่านัวหัวม่วนชวนมาโชว์นะครับ อ่ะสวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการเว่านัวหัวม่วนชวนมาโชว์พ่อแม่พี่น้องเอ้ยลงภาษาแล้วข่อยนะครับผมมาพบกับปอนให้โฮมเด้อพี่น้องเนี่ยสองโมงห้าสิบฮอดสามโมงห้าสิบครับหนึ่งชั่วโมงเต็มๆทางช่อง Thai Variety Channel พี เอส ไอ หนึ่งศูนย์หกอ่า นะครับผมทักทาย Facebook Fanpage นำกันละกันครับ ทักทาย Mobile Application นะครับผมและก็ที่สำคัญนะครับ ทักทายพ่อแม่พี่น้องที่รับชมกันอยู่ทางบ้านทางโทรทัศน์ดาวเทียมนะครับ มีกล่อง พี เอส ไอ InfoSat จี เอ็ม แซด นะครับ ไอ พี เอ็ม ครับ ระบบ C band พี่น้องกดเข้าไปเลย หนึ่งศูนย์หก นะจ๊ะ และอย่างที่บอกไปนะครับผม Esan-TV ของเฮานะครับแฟนเพจกำลังถ่ายทอดสดอยู่นะครับ mobile application ผู้ใดบัทัลมีกับไปดาวน์โหลดกันได้ครับ ดาวน์โหลดฟรีๆไม่มีค่าใช้จ่ายเลยครับพี่น้องครับมื้อนี้นะครับเป็นวันศุกร์สุดสัปดาห์แล้วนะครับ ก็เริ่มมาตั้งแต่วันจันทร์นะครับ เวลาระยะทางเนี่ยก็ค่อนข้างที่ผมว่ามันเร็วเติบได้พี่น้องครับเพอแป๊บเดียวหามือผ่านไป มืออื่นก็เป็นวันหยุดแล้วนะครับผมและอาทิตย์ต่อไปนะครับสัปดาห์หน้าก็เข้าสู่เดือนเมษายนนะครับ ช่วงเทศกาลหน้าร้อน <laughs> อุ้ยบอกหน้าร้อนนะคึมมาเลยพี่น้อง เสียงบุ้มบุ้มบุ้มมาเลยตอนนี้ในสตูเฮานะครับ รู้สึกว่า ฟ้าฝนกำลังสิเป็นใจนะครับ เพราะว่าช่วงนี้อากาศร้อนแห้งพี่น้องจากไหนก็ต้องดูแลรักษาสุขภาพเจ้าของนำเด้อผู้ใดที่อยู่ห้องแอร์เย็นๆแล้วออกไปข้างนอกเนี่ยก็ต้องปรับโตปรับอุณหภูมิให้ดีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะให้เกิดอาการ heat stroke หรือว่าเป็นไข้เฉียบพลันได้นะครับ พี่น้องครับจังใดก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะครับ และที่สำคัญตอนนี้นะฮะโควิดกับโควิดกับโมเมนวัดสีหายไปได้พี่น้อง มีผู้ติดเชื้ออยู่นะครับผมก็ มื้อนี้ก็รู้สึกว่าจะเป็นหลักสิบนะครับพี่น้องครับแต่ว่าสองสามมือที่ผ่านมานี่เป็นหลักร้อยหลักสี่หาร้อยเลยนะครับผมจังใดก็อย่าประมาทเด้อ กินร้อนช้อนกลางล้างมืออยู่ที่ผู้คนเยอะใส่แมสด้วยนะจ๊ะเอาละครับช่วงนี้ต้องขอขอบพระคุณผู้สนับสนุนหลักของรายการของเราเนี่ยก็คือเครื่องสีข้าวออนซอนสีข้าวดีมีมาตรฐานต้องเครื่องสีข้าวออนซอนนะครับคุณผู้ชม อย่างที่บอกไปนะครับคุณสมบัตินี่เกินคำบรรยายครับพี่น้องครับผมสิเน้นเรื่องราคาเด้อครับเด้อตอนนี้นะครับเครื่องสีข้าวของเรา แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทมาตอนนี้เขาบอกขายแล้วครับพี่น้องเขาขายอยู่ที่ เจ็ดพันสองร้อย บาทเท่านั้นนะครับผมอ่าเป็นช่วงโปรโมชั่นพิเศษนะครับ แล้วก็ไปเบิ้งเครื่องซับย่อยครับพี่น้องครับ เครื่องซับย่อยนะฮะก็ราคาปกตินะครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทมันบ่ครับผมคุณสมบัติสรรพคุณอย่างที่ผมบอกไป เกินคำบรรยายนะครับก็เฮาตอนนี้นะครับเฮาขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทเท่านั้นครับพี่น้องโอ้โห ถูกขนาดนี้เอาไปฟรีๆเลยดีกว่านะครับและที่สำคัญนะครับผมไผ ที่อยากได้เป็นแพ็กเกจคูนะครับตอนนี้แพ็กเกจออกมาแล้ว ไปเบิ่งกันเลย ปึ้ง ไปเบิ่งกันเลย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว นะครับอย่างที่บอกไว้ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ตอนนี้เขามาขายแล้ว ลดเหลือ เจ็ดพันสองร้อย บาทเท่านั้นครับพี่น้อง และถ้าเกิดอยากได้ สอง เครื่องล่ะ สอง เครื่องนะครับผมลดไปอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เครื่องที่สองสิซื้อได้ในราคา ห้าพันเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น โอ้โหถึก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 คักถึกคัก เอ้า แล้วถ้าเกิดอยากได้เครื่องซับเอ่อเครื่องสีขาวกับเครื่องซับย่อยล่ะ เอาราคาตั้งต้นของเครื่องซับย่อยมา หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ลดไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เจ้าสีซื้อได้ในราคา เก้าพันเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะครับนี่คือแพ็กเกจคูนะครับพี่น้องครับสำหรับเครื่องซับย่อยนะครับอย่างที่บอกไว้ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ตอนนี้เราไม่ขายเราขาย หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาท ซื้อเครื่องที่สองลดอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมลดอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยสิซื้อเครื่องซับย่อยในได้ในราคา เจ็ดพันสามร้อยห้าสิบ บาทปาดจาก หนึ่งหมื่นสองพัน เหลือ เจ็ดพันสามร้อยห้าสิบ บาทพี่น้องลดเกือบครึ่งนะครับผมเกือบครึ่งผมบอกเลยนะฮะแล้วถ้าเกิดอยากได้เครื่องซับย่อยกับเครื่องสีขาวล่ะ เอาราคาเครื่องสีขาวตั้งต้นมาครับ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ลดไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ เจ้าสิซื้อเครื่องสีขาวได้ในราคาเพียงแค่ หกพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาท โอ้โห ราคานี่นะฮะ ต้องบอกเลยว่ามีที่ Thai Variety Channel ที่เดียวเท่านั้นครับ มองอื่นมมีเด้อพี่น้องเด้อ ราคานี่ได้ที่เท่านี้เท่านั้น เพราะฉะนั้นสนใจก็ติดต่อกันเข้ามาครับ แฟนเพจของ Esan-TV ก็ได้ แฟนเพจของ เอ็ม วี ที วี ก็ได้ หรือเบอร์โทรศัพท์ที่ผมขึ้นไปให้เมื่อสักครู่นี้นะครับผมเฮามีบริการส่งฟรีทั่วไทยนะครับ แล้วก็เก็บเงินปลายทางน้ำด้วยนะครับผมรับประกันมอเตอร์ หก เดือน รับประกันโครงสร้างเครื่อง สอง ปี อย่าพลาดพี่น้องของดีๆแบบนี้ ผมอยากให้พี่น้องเอาไปไว้ใส่อยู่บ้านนะครับพอฮอดยามเกี่ยวเขามาเฮาจังบ่ต้องยากหาซื้อเด้อเพราะโปรโมชั่นนี้ผมบอกเลยว่าถ้าเครื่องเบิดก็คือเบิดนะครับผมของดีๆแบบนี้จากสีมีมาอีกยามเลยครับ เอาละพี่น้องครับช่วงหน้าศิลปินนะครับมาถ่ายอยู่แล้วสิเป็นไพ่นั่นเจอกันครับ
รายการเว่านัวหัวม่วน
จักว่าเป็นอีหยังบ่อยากไปโรงเรียนมันเป็นวิ่งเวียนคือจังสิเป็นไข้ถ้าสิบอกไปก็ย่านคุณครูให้อย่าเขียนใบลาไป ว่ามื้อนี้ขอลาป่วย จักว่าเป็นอีหยังบ่อยากไปโรงเรียนมันเป็นวิ่งเวียนคือจังสิเป็นไข้ถ้าสิบอกไปก็ย่านคุณครูให้อย่าเขียนใบลาไป ว่ามื้อนี้ขอลาป่วย เลยบอกคุณครูให้เฮาได้เนอหมู่บ่อยากสิตัวครูว่าเฮาบ่สบายก็ย้อนหมู่บ้านมื้อนี้มีงานใหญ่สิไปเรียนก็เสียดายเขาว่ามีรถแห่ เลยบอกอีแม่ มื้อนี้ขอหยุดเรียนหนูบ่ไปโรงเรียน จักมือได้บ่แม่ ซอยบอกคุณครู บอกกับคุณครูให้แน่ เมื่องานบุญบ่ต้องกับวันหยุดแม่ เมื่องานบุญบ่ต้องกับวันหยุดแม่ถ้าหนูได้ขึ้นรถแม่สิเฮาสมูไปฝาก จักว่าเป็นอีหยังบ่อยากไปโรงเรียนมันเป็นวิ่งเวียนคือจังสิเป็นไข้ถ้าสิบ่ไปก็ย้านคุณครูให้อย่าเขียนใบลาไป ว่ามื้อนี้ขอลาป่วยช่วยบอกคุณครูให้เฮาได้เน้อหมู่บ่อยากสิตัวครูว่าเฮาบ่สบายก็ย้อนหมู่บ้านมื้อนี้มีงานใหญ่สิไปเรียนก็เสียดายเขาว่ามีรถแห่ เลยบอกอีแม่ มื้อนี้ค่อยหยุดเรียนหนูบ่ไปโรงเรียน จักมือได้บ่แม่ ซอยบอกคุณครู บอกกับคุณครูให้แน่ เมื่องานบุญบ่ต้องกับวันหยุดแม่ เมื่องานบุญบ่ต้องกับวันหยุดแม่ถ้าหนูได้ขึ้นรถแม่สิเฮาสมูไปฝาก เลยบอกอีแม่ มื้อนี้ค่อยหยุดเรียนหนูบ่ไปโรงเรียนจักมือได้บ่แม่ ซอยบอกคุณครู บอกกับคุณครูให้แน่ เมื่องานบุญบ่ต้องกับวันหยุดแม่ เมื่องานบุญบ่ต้องกับวันหยุดแม่ถ้าหนูได้ขึ้นรถแม่สิเฮาสมูไปฝาก ถ้าหนูได้เต้นดอกคู สิห่อส้มหมูไปฝาก
ว้าว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ้าวพ่อแม่พี่น้องครับมาช่วงที่สองของรายการแล้วครับ ตอนนี้ผมยืนอยู่กับสาวน้อย ชื่อว่าอะไรคะ
อินดี้ ASW แร็คคอร์ด ค่ะน้ำเพชรค่ะ
ชื่อ ชื่อน้องน้ำเพชร
<laughs>
ตื่นเต้นตื่นเต้นใช่ไหมลูก ตื่นเต้นนะ
ค่ะ
เออถาม
นิดๆ ค่ะ
ตื่นเต้นไหม
นิด
มาจากค่าย ASW Indie ASW Record นะครับผม
ๆค่ะ
นี่เป็นคนที่ สาม แล้วใช่ไหมที่มา
ใช่ค่ะ
อ๋อ ตอนนี้เหลืออีกคนครับ
และอีกสามคนค่ะ
อีกสามคนอ่าเดี๋ยวมากันครบแน่นอน
ค่ะ ค่ะ
นะครับผม ศิลปินรุ่นเล็กอายุเท่าไหร่ครับตอนนี้น้อง
อายุสิบสามเข้าสิบสี่ค่ะ
สิบสามสิบสี่น้องน้ำเพชรใช่ไหมฮะ
ค่ะ
เอ๊ะทำไมชื่อเหมือนกันเลย น้ำเพชรเหมือนกัน หรืออีกคนหนึ่งนะ
ข้าวตัง
อันนั้นครับมีมีแพรวา
มีแพรวาคนแรกแล้วก็ข้าวตังแล้วก็หนูน้ำเพชรค่ะ
เข้าตัง น้ำเพชรอ๋อเออแสดงว่าอันนั้นน้ำเพชรอีกค่ายหนึ่ง <laughs> ที่หลงนะครับเอาคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปพักกันครู่เดียวนะครับผมแล้วกลับมาเจอกันช่วงหน้าครับ
รายการเว่านัวหัวม่วน
น้ำเพชรไม่เต้นอย่างพี่เลยอ่ะ อ้าวเข้ามาช่วงที่สามของรายการครับคุณผู้ชมครับ ขออนุญาตเปลี่ยนเป็นภาษากลางนะ เพราะน้องน้ำเพชรเป็นคนจังหวัดไหนครับ
จันทบุรีค่ะ
จันทบุรี วันนี้ก็เดินทางมาจากจันทบุรีเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้เดินทางกี่ชั่วโมงเนี่ย
ประมาณสองชั่วโมงค่ะ
สองชั่วโมงอืมไม่จริงอะลูก จันทบุรีต้องมีสี่นะลูกนะ
จริง จริง
จริงเหรออุ้ยใครพาใครขับรถมาเนี่ย
สองสามชั่วโมง กำนันค่ะ ในห้างในห้างค่ะ
กำนัน อ๋อในห้าง <laughs> เรื่องกำนันพามา อาจารย์อาจารย์ในห้างชื่ออะไรครับ
ผู้ใหญ่อนันต์ค่ะ
<laughs> นี่ก็จำชื่อในห้างไม่ได้ ผู้ใหญ่อะไรนะลูก
อนันต์ค่ะ
อาจารย์พูดเสียงดังได้ไม่เป็นไรนะ พี่ป้อไม่กัด พี่ป้อไม่กัด ตื่นเต้นตอนเต้น
<laughs>
น้องน้ำเพชรเรียนอยู่ชั้นอะไรครับ
มหนึ่งค่ะ
มหนึ่งเพิ่งขึ้นเลยใช่ไหม
ขึ้นแล้วค่ะ จะจบแล้วมหนึ่งแล้วค่ะ
อ๋อจะจบมหนึ่งแล้วแสดงว่าเป็นเพื่อนกับ
ค่ะ แพรวาข้าวตัง
แพรวาข้าวตังนี่รุ่นเดียวกันเลยเหรอ
ใช่ค่ะห้องเดียวกันเลยค่ะ
อ๋อเหรอ ห้องเดียวกันด้วย และเขาชักชวนแสดงว่าในห้างเนี่ยมาเห็นกลุ่มพวกเราเป็นกลุ่มเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วเขาเห็นพวกเราที่ไหน
ไม่รู้ค่ะ น่าจะ
เห็นใน Facebook เปล่า เออ
น่าจะค่ะ
เห็นใน Facebook ใช่ไหม
ค่ะ
เออ แล้วเขาก็ชักชวนพร้อมกันเลยไหม หรือว่ามีใครไปก่อน
ไม่ค่ะข้าวตังก่อนค่ะ
อ๋อ เข้าตังไปก่อน
ข้าวตังเข้าคนแรกของค่ายเลยค่ะ
อืม แล้วเข้าตังก็มาชวนหนูไหมลูก
ชวนค่ะ
เออแล้วหนูบอกว่าไง
เขาบอกว่าขอเวลาคิดอีกแป๊บหนึ่ง แล้วหนูก็เข้ามา
สาธิต เออสาธิตให้พี่ดูหน่อยว่า วันที่ข้าวตัง ข้าวตังมาชวนหนูอะเขาชวนยังไงสมมติว่าพี่พี่เป็นพี่เป็นน้ำเพชร
ก็ เพชร
ว่าไงเธอ ว่าไง
แล้วไปเป็นนักร้องอะไปด้วยกันไหม
หา นักร้องเลยเหรอ ฉันขอคิดกันแป๊บหนึ่งได้ไหม อย่างนี้ไหม
ใช่เลยค่ะ
อย่างนี้เลยเหรอ เป็นเล่น เออสนุกสนานกันก่อนก็ก็ขอคิดแป๊บหนึ่งปรึกษาคุณพ่อคุณแม่ไหม
ปรึกษาค่ะ
วันนี้คุณพ่อคุณแม่มาด้วยไหม
มา มาแต่แม่ค่ะ
มาแต่แม่อ๋อคุณพ่อไปไหนครับ
พ่อไปทำงานค่ะ
อ๋อติดทำงานนะครับแล้วคุณพ่อมีเอ่อหนูมีคุณแม่กี่คน
คนเดียวค่ะ
มีคนเดียวนะโอเคโอเคแสดงว่าสติยังดีอยู่ ถ้าตอบว่าสองคนเนี่ยเออเดี๋ยวแม่ยกหูเลยสิเฮ้ยทำไมลูกบอกมีแม่สองคนหมายความว่าไง นะเอามาเข้าเรื่องเพลงบ้างละลายพฤติกรรมก่อนเดี๋ยวจะเกรงกันนะครับมาเข้าเรื่องเพลงบ้างเพลงเมื่อสักครู่นี้ชื่อเพลงอะไรครับ
ห่อส้มหมูค่ะ หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่ารถแห่
อะไรนะ ชื่ออะไรนะลูก
ห่อส้มหมู
ห่อส้มหมู
ค่ะ
ห่อส้มหมู
ค่ะ
เอ้ามันคืออะไรห่อส้มหมู
ห่อส้มหมูไปฝากครูอะค่ะ
ห่อส้มหมู
ไปฝากครู
ไปฝากครูชื่อเพลงคือชื่อเพลงห่อส้มหมู
ไปฝากครูด้วย
เอาไปฝากครูห่อส้มหมูไปฝากครู
หรืออีกชื่อหนึ่งก็รถแห่
อ๋ออีกชื่อหนึ่งคือรถแห่
ค่ะ
อ๋อห่อทำไมแล้วทำไมหนูถึงเลือกห่อส้มหมูไปฝากครู ทำไมไม่เอาอย่างอื่น
ครูเลือกให้ค่ะ
ครูเลือกให้ <laughs> ครูเพลงก็แต่งให้อย่างนี้
ค่ะ
เออพอเราฟังเพลงนี้ตอนแรกชอบเลยไหม ก็สนุกนะ
สนุกค่ะ
โอ้จังหวะเร็วๆดีแบบใสๆเออเพราะว่าของข้าวตังเนี่ยเขาก็เป็นเพลงเพลงเร็วหรือเพลงช้านะข้าวตัง
เพลง
ข้าวตังก็เพลงเร็วนะ
เพลงเร็วอยู่ค่ะ
แล้วแพรวาน่ะแพรวาแพรวาเพลงเพลงช้าอ่าใช่ใช่พี่จำได้นะครับแล้วหนูชอบร้องเพลงอยู่แล้วไหมปกติอ่ะ
แพรว่าเป็นเพลงช้า ชอบอยู่แล้วค่ะ
อืมร้องเพลงแนวไหนปกติ
ส่วนมากจะเป็นสากลค่ะ
สากลจริงเหรอ
ค่ะ
สาธิตสักเพลงหนึ่งพี่ปออยากฟังสุด
โอ
นะครับอ่า
้
sample สักท่อนหนึ่งสักท่อนหนึ่งอ่ะกล้องแคบเข้ามาเลยครับผมกล้องแคบเข้ามาเลยครับเจาะเข้าไปที่หน้าเขาเลยนะครับผม ห้าสี่สามสอง
I'm only one call away. I'll be there to save the day. Superman got nothing on me. I'm only one call away.
โอ
พอค่ะ แค่นี้พอค่ะ
้ โอ้แจ๋วแจ๋วแจ๋วเพลงนี้มีซูเปอร์ฮีโร่ด้วยนะ รู้เปล่า ซูเปอร์แมนอะไร
โอ้โห
โอ้ยน้ออะไรล่ะ เนื้อเนื้อจริงๆมันร้องว่าไงลูกไม่ใช่ซูเปอร์แมนใช่ไหม มันอ่านว่าอะไร
ซุปเปอร์แมนค่ะ
ซูเปอร์แมนใช่ไหม แสดงว่าเพลงนี้เนี่ยมีเนื้อหาเกี่ยวกับซูเปอร์ฮีโร่นะ
มันใช่เหรอคะ
ว่า โอเคมาที่เพลงเราดีกว่าวันเพลงเราชอบชอบร้องเพลงสากลนะครับแล้วเพลงลูกทุ่งร้องไหม
ค่ะ ร้องค่ะ
ลูกทุ่งก็ร้องนะครับ เคยประกวดร้องเพลงไหม
เคยค่ะ
ได้เป็นยังไงบ้างอันดับที่ หรือประสบการณ์ที่ผ่านมาเป็นไงบ้าง
ก็
ยังไง เป็นไง
มันก็สนุกดีค่ะ
สนุกดีนะครับก็ถือว่าในเวทีต่างๆที่เราประกวดเนี่ยมันก็เป็นบันไดขั้นแรกขั้นที่สองขั้นที่สามต่อไปนะครับแต่บันไดในเส้นทางของศิลปินเนี่ยมันยังอีกยาวไกลมากลูกนะครับมีโอกาสพัฒนาศักยภาพตัวเองได้ตลอด
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเราเลือกที่เป็นศิลปินเราต้องพัฒนาการตัวเองอยู่ตลอดนะครับ
ค่ะ
เป็นกำลังใจให้เสมอสำหรับค่ายเพลงนี้นะครับปั้นเด็กๆอย่างนี้สุดยอดนะครับผมนี่คือกลุ่มเยาวชนรุ่นใหม่
ค่ะ
ที่เขาจะเติบใหญ่ไปวันข้างหน้าเพื่อเป็นศิลปินที่ดีในอนาคตนะฮะเพลงนี้สนุกมากเนื้อหาเกี่ยวอะไรบ้างนะ
ค่ะ เกี่ยวกับ
ห่อส้มหมูแล้วไปฝากครู อย่างนี้ไหม
<laughs> แบบหนีเรียนโดดเรียนไปเต้นหน้ารถแห่ค่ะ
โอ้ แล้วทีนี้ครูจะจับได้ก็เลยเอาห่อส้มหมูไปฝากครู
ใช่ค่ะ
เอานี่จริงใช่ไหมเนี่ย
จริงค่ะ
จริง อันนี้เรื่องจริงใช่ไหม
หยอกค่ะ
อ๋อคือแบบแถวแถวจันทบุรีมีรถแห่ไหม
ไม่มีค่ะ
เอ้าเหรอ ทำไมไม่มีอ่ะ ไม่มีเหรอ
ไม่มี
แล้วหนูถ่าย เอ็ม วี ไปแล้วยังเพลงเนี้ย
ถ่ายแล้วค่ะ
ถ่ายแล้วมีรถแห่มาไหม
ไม่ค่ะ
ไม่ไม่มีรถแห่
จำลองคิดสร้างภาพเอาเองค่ะ
โอ้จินตนาการ
จินตนาการ
จินตนาการว่ามีรถแห่ <laughs> ยอดพี่มันต้องอย่างนี้ นะจินตนาการไงบ้างไหนวันวันที่ถ่าย เอ็ม วี จินตนาการไงบ้าง
<laughs> คิดว่ารถแห่อยู่ข้างหน้าแล้วกันค่ะ
เอ อคิดว่ารถแห่อยู่นะแล้วเราไปเต้นไงบ้างอ่ะท่าเต้นท่าเต้นอ่ะ <laughs> เต้นกันกี่คนอ่ะเต้นคนเดียวเหรอ
เต้นมีหนูมีแพรวา มี พี่เหมียว แล้วก็พี่เน แล้วก็
ศิลปินในค่ายทั้งหมดเลย
ทั้งค่ายทั้งหมดเลยค่ะ
แล้วมีชวนเพื่อนๆมาด้วยไหม
ไม่ค่ะ เพื่อนไม่มาขี้เกียจ
เพื่อนขี้เกียจ <laughs> เขากลัวโควิดลูกก็ไม่ได้ขี้เกียจหรอกเออเขาห้ามรวมตัวกันเยอะๆนะครับผมเอาล่ะเดี๋ยวเราไปดู เอ็ม วี กันว่าเพลงสนุกขนาดนี้
ค่ะ
เอ็ม วี จะสนุกขนาดไหนครับคุณผู้ชมครับแล้วกลับมาเจอกันช่วงหน้าครับ
รายการเว่านัวหัวม่วน
เอาเข้ามาช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะครับคุณผู้ชมโอ้โหเมื่อสักครู่นี้ เอ็ม วี สนุกสนานกันมาก
ค่ะ
นะเต้นกันยับเลย ยับเลยไหม
<laughs> ยังไม่ยับค่ะ
ยังไม่ยับเท่าไหร่นะหนูรีดไปทุกวัน
ค่ะ
เลยไม่ค่อยยับ
รีบไปโรงเรียนทุกวันค่ะ
<laughs> ช่วงนี้ปิดเทอมหรือยัง
<laughs> ยังค่ะ โรงเรียนปิดวันที่เจ็ดค่ะ
ยัง เจ็ดเมษา
เดือนนี้ค่ะ
เจ็ดเดือนนี้มันเลยมาแล้วลูก โอ
<laughs> เม้ษาค่ะ
เมษาเจ็ดเมษาเจ็ดเดือนหน้านะปิดกี่เดือนเนี่ยปิดเทอมใหญ่ใช่ไหม อันนี้คือเดี๋ยวนี้เขาปิดเทอมใหญ่กันกี่เดือนแล้วเนี่ย
ค่ะ ไม่รู้ค่ะ จำไม่ได้
เอ๊ะถ้าเป็นคุณครูแล้วจะไม้เรียวฟาดเลยทำไมเธอจำไม่ได้ปิดเรียน นะ
เขาจะมีใบแจ้งมาค่ะ
อ๋อเลยมีใบแจ้งมาเออนะเอ้าเมื่อกี้นี้ก็สนุกสนานกันไปสำหรับมิวสิกวิดีโอนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงสุดท้ายนี้จะให้น้องน้ำเพชรฝากฝากผลงานฝากเนื้อฝากตัวกับคุณผู้ชมทางรายการได้เลยครับ
ค่ะ ค่ะ ติดต่อได้ที่เบอร์
เดี๋ยวนะนี่ก่อนฝากผลงานก่อนเดี๋ยวเบอร์ให้ทีหลัง
แป๊บนึงค่ะ ขอเบอร์ก่อน
เอาอ๋อเอาเบอร์ก่อนเดี๋ยวจะลืมใช่ไหม
ต้องต้องเบอร์แล้วก็ค่อยไปที่หลังค่ะ
อ๋อเอออ่าได้ได้ได้ เอาเบอร์ก่อนก็ได้เอา
ศูนย์แปดเจ็ดหนึ่งสี่สี่เก้าสามห้าสามค่ะ
เออเดี๋ยวเขาท่องมาแล้วเดี๋ยวเขาจะลืม อะไรให้อีกทีอีกทีอีกทีเบอร์อะไรเบอร์ติดต่องานอะ
ศูนย์แปดเจ็ด
เออ
หนึ่งสี่สี่เก้าสามห้าสามค่ะ
ถูกเปล่า
ถูกค่ะ
เออเอาเอาถูกถูก
โอ้
อ่าทีนี้ฝากผลงานตัวเองได้เลย
รับชมได้ที่ช่องช่อง YouTube Indie ASW Record ค่ะ
เออเพลงอะไรบ้างมีเพลงอะไรบ้าง
เพลงห่อส้มหมูแล้วก็น้องสีเลี้ยงขนมค่ะ
น้องสีเลี้ยงขนมหนูมีสองซิงเกิลแล้วใช่ไหมตอนนี้
ค่ะ ซิงเกิลเดียวค่ะ แล้วก็ cover หนึ่งนะคะ
ซิงเกิลเดียว อ๋อ cover เนี่ยห่อส้มหมู อ๋อน้องไปซื้อขนม
ค่ะ
น้องไปซื้อขนม cover version เออเขามารับชมกันได้
ค่ะ ค่ะ
นะครับอ้าวมีความในใจอะไรอยากจะบอกพี่ไหม
ไม่ค่ะ
ไม่มีหน่อยเหรอ
ไม่มีค่ะ
เออไม่รู้หรอพี่พี่ป้อนทำไมกวนตีนจัง นะครับแล้วเดี๋ยวจะมาร้อง cover พี่ฟังไหมเนี่ย
ร้องก็ได้ค่ะ
ร้องก็ได้เอาเอาไงดีจะร้องหรือไม่ร้อง
ร้องก็ได้ค่ะ
ร้องก็ได้อ่าได้ได้ได้ ให้ดีไหมคุณผู้ชมให้เขาร้องดีไหม รู้สึกว่าเขาจะกวนผมมากเลยนะตอนนี้ เดี๋ยวต้องถามคุณผู้ชมก่อนนะครับคุณผู้ชมบอกแล้วร้องได้ร้องได้นะครับผมวันนี้ทางรายการต้องขอขอบคุณมากนะครับน้อง
ค่ะ
น้ำเพชรและก็ค่ายเพลง Indie ASW Record นะครับผมที่มาร่วมสนุกกับรายการของเราเป็นประจำเลยนะครับและก็เดี๋ยวจะมาอีกแน่นอนใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เหลืออีกคนคะ
สามคนค่ะ
เหลืออีกสามนะครับผมวันที่วันวันที่คนที่สามมาแนะนำให้มากันทุกคนนะ
ค่ะ
นะครับผมจะได้มาลุมยำพี่ได้ นะ <laughs> น่ารักมากๆนะครับผมฝากคุณผู้ชมให้กำลังใจน้องๆกลุ่มนี้ด้วยนะครับผมเป็น
<laughs>
ศิลปินกลุ่มหน้าใหม่นะครับที่ตั้งใจสร้างสรรค์ผลงานมาเพื่อให้คุณผู้ชมทุกท่านมีความสุขนะครับคุณผู้ชมครับยังไงก็ฝากค่าย Indie ASW Record ไว้ด้วยนะครับเข้าไปรับชมกันได้ใน YouTube มีหลากหลายเพลงเลยนะมีงาน cover ด้วยนะครับผมฝากด้วยกันแล้วกันนะจ๊ะอ้าวเดี๋ยวทิ้งท้ายเลยจ้า ร้องเพลงอะไรนะซื้อขนมไปฝากแม่
น้องซีเลี้ยงขนมค่ะ
น้องสีเลี้ยงขนมอ่ะละเพลงอ่ะลากันไปก่อนครับผมพบกันห้าโมงถึงหกโมงเย็นในรายการ
เกือบลืม
I Love Music นะครับคุณผู้ชมครับสวัสดีครับสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
เป็นสาวขึ้นใหม่พวงที่จบจากชั้นประถม ขึ้นมัธยมเฮ็ดให้น้องได้มาเจออายแอบส่อมได้ปียามอายไปเรียนอาคารใด น้องปื้มไม่ไล่ขาบเช่าขาบบายใบขาดสายตา เป็นเอาหลายน้องเป็นเอาหลายคันบ่ได้เว้ามื้อนี้คงตายอดบ่ล้นมันทนบ่ได้อายเอ้ยอายอยู่ฟังน้องก่อน ว่าตอนมหนึ่งน้องแค่แอบมองพอขึ้นมสองใจน้องก็มักขึ้นมสามใจสั่นบักคักตึกตึกตักตักยามอายมองมาสิบอกว่ามักน้องนี่มักน้องนี่มักอยากบอกว่าแม่นไอ้น่ะแม่นไอ้น่ะแม่นต้องเฮ็ดจังได้จะสิได้เป็นแฟนต้องจ้างอีหยังจะสิได้ควงแขนอยากบอกว่ามักน้องนี่มักน้องนี่มักอยากบอกว่าแม่นไอ้น่ะแม่นไอ้น่ะแม่นน้องมักอายหลายจะสิเว้าแป้นแป้นถ้าอายตกลงน้องสิยอมเป็นแฟนเด้อน้องสิเลี้ยงขนม เขาเรียนทุกคาบแต่ภาษาไปเอียงเลยเป็นหนังสือหน้าได้ก็เป็นแต่หน้าอ้ายเอ้ยเขาเรียนคณิตยังคิดฮอดอ้ายเสยโอ้ยมันก็เป็นตานาย เป็นเอาหลายน้องเป็นเอาหลายคันบ่ได้เว้ามื้อนี้คงตายอดบ่ล้นมันทนบ่ได้อ้ายเอ้ยอ้ายอยู่ฟังน้องก่อน ว่าตอนมหนึ่งน้องแค่แอบมองพอขึ้นมสองใจน้องก็มักขึ้นมสามใจสั่นบักคักตึกตึกตักตักยามอายมองมาสิบอกว่ามักน้องนี่มักน้องนี่มักอยากบอกว่าแม่นไอ้น่ะแม่นไอ้น่ะแม่นต้องเฮ็ดจังได้จะสิได้เป็นแฟนต้องจ้างอีหยังจะสิได้ควงแขนอยากบอกว่ามักน้องนี่มักน้องนี่มักอยากบอกว่าแม่นไอ้น่ะแม่นไอ้น่ะแม่นน้องมักอายหลายจะสิเว้าแป้นแป้นถ้าอายตกลงน้องสิยอมเป็นแฟนเด้อน้องสิเลี้ยงขนม เป็นเอาหลายน้องเป็นเอาหลายกันบ่ได้เว้ามื้อนี้คงตายอดบ่ล้นมันทนบ่ได้อ้ายเอ้ยอ้ายอยู่ฟังน้องก่อน ว่าตอนมหนึ่งน้องแค่แอบมองพอขึ้นมสองใจน้องก็มักขึ้นมสามใจสั่นบักคักตึกตึกตักตักยามอายมองมาสิบอกว่ามักน้องนี่มักน้องนี่มักอยากบอกว่าแม่นไอ้น่ะแม่นไอ้น่ะแม่นต้องเฮ็ดจังได้จะสิได้เป็นแฟนต้องจ้าง ยังจะสิได้ควงแขน อยากบอกว่ามักน้องนี่มักน้องนี่มัก อยากบอกว่าแม่นไอ้น่ะแม่นไอ้น่ะแม่นน้องมักอายหลายจะสิเว้าแป้นแป้นถ้าอายตกลงน้องสิยอมเป็นแฟน เด้อจะสิเลี้ยงขนม เดินดะดีเดินดะดีเดอดีเดอเดอเดินดะดีเดินดะดีเดอเดินดะดีเดินดะดีเดอดีเดอเดอเดินดะดีเดินดะดีเดอเด้อจะสิเลี้ยงขนม ค่ะ
รายการเว่านัวหัวม่วน